น่าจะผ่าน ไปสัก500 เมตรแล้วนะครับ กับทางเดินไปน้ำตก ขุนพะวอนะครับ เหนื่อยมากนะครับมันชัน ชันมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ทางลงทางขึ้นตลอดนะครับอย่างนี้ แต่แผนวันนี้เบื้องต้นนะครับเรากลัวว่าจะมืด เราคิดว่า ถ้า 3:20 เนี่ย น่าจะเป็นตัวเมืองที่เราผ่านมานะเมื่อกี้นะอะไรนะ เรานอนพักที่ไหนนะที่เซเว่นอะ อำเภออะไรวะ อำเภอบ้านตากนะครับมั่วเลยแม่ <laughs> แม่มาอะไร เขาก็ไม่ใช่ช้างเท้าหน้าอะไรหรอกแต่มันมีเหตุผลไง โอ้โห ขอขั้นตรงนี้ก็น่าจะได้สัก800 เมตรอยู่ไกลๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเขาว่ามันเดินไปได้
ลมพัดผ่านทาง
เราก็มาถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติขุนพะวอ ในเวลาเที่ยง 15 นาทีอุทยานก็ได้ต้อนรับเราด้วยทุ่งนาเขียวๆชอุ่ม
เจ้าหน้าที่มาแล้วกำลังจะพาไปบ้านพัก ลุยเลยพวกเรา
และตอนนี้เราก็เก็บของเป็นที่เรียบร้อย เรากำลังจะมุ่งหน้าไปสู่จุดเริ่มเดินป่า ในเวลาบ่ายโมง15 นาทีกว่า
เดินไปสู่น้ำตก อีกประมาณ3 กิโลนะครับพอนะครับอีก3 กิโลแต่มัวมาเล่นน้ำอยู่นะ
ไม่ต้องมีแผนปล่อยใจไปตามฝันขี่ไปกับสองล้อ
อันนี้แค่เนินเดียวนะครับ
คือบ้านชั่วคราวของ
อันนี้เพิ่งเดินมาไม่ถึง100 เมตร ก็จะเป็น
และตอนนี้ก็ยัง
สภาพป่า
ไม่เจอผู้ใดสวนไปสวนมา จะถ่ายให้เราเหรอ
ใช่
น่าจะผ่าน ไปสัก500 เมตรแล้วนะครับ กับทางเดินไปน้ำตก ขุนพะวอนะครับ สัก400-500ตอนนี้ก็เป็น ทางขึ้นยาวๆนะครับ รู้สึกว่าคุณผู้หญิงก็ เดินเมื่อกี้ยังแซงอยู่เลย อันนี้ก็กลายเป็นเดินตามแล้วนะครับ มันแน่นอนอยู่แล้วมันต้องรู้อยู่แล้วว่า ใครแข็งแรงกว่านะครับ ต่อให้เราจะขาไม่ดีนะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ acting เหนื่อยจริง น่าจะสัก400 เมตรกว่าแล้ว ระยะทางจริงก็3 กิโลนะ ถ้า400 เมตรก็เหลือ2 กิโล กลายอีก600ไปลุยเลยพวกเรา เขาลงมาแล้วไหม
ไม่ต้องสาระแนจ้า
จะบอกแล้วเขาถึงแล้ว
ใครเขาจะมาจะไปก็ไม่ใช่เรื่องของมึง
ตอนนี้ก็ยังพอมีคนเดินขึ้นเดินสวนนะครับ พอสมควร
ลมพัดผ่านทางไกลเส้นทางบนภูเขาสองล้อคู่ใจเรา วิ่งไปในสายหมอก
ก็ตอนนี้น่าจะเลย500 เมตรมาแล้วนะครับ กับทางเดินไปน้ำตกเนาะ เหนื่อยมากนะครับมันชัน ชันมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ทางลงทางขึ้นตลอดนะครับ ไม่ได้ เป็นทางเรียบโรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ ก็จะขึ้นขึ้น ลงลง แต่ก็เจอคนที่เขาเดินเหมือนกันนะ แล้วก็เมื่อกี้เห็นหลายเจ้า ส่วน หลายเจ้าที่เขา ไปไม่ถึงแล้วเขากลับลงมาแล้วนะครับ ก็ทำให้เราฝ่อเหมือนกันนะครับ ว่าจะ ไปต่อ หรือว่ายังไงหรือว่าจะเดินเหมือนพรุ่งนี้ เราไปเสียเวลากับการเดินทางมา ในการแวะรับประทานอาหารเอ่ย แวะเซเว่นเอ่ย แวะซื้อของเอ่ยก็เลย เริ่มเดิน เราเริ่มเดินกี่โมงแล้วเธอ บ่ายโมง 20ครับ
ไปในป่าเขา
แต่คือมัน
สายหมอก
ลุยเลยพวกเรา เรา ว่าจะต้องขออภัยที่พูดไม่ค่อยราบรื่นเนาะเพราะว่า เหนื่อย ถ้าเราเลื่อนอันนี้ไปเดินตอนเช้าเราก็ต้องเลื่อนอันอื่นหมดนะครับ ไม่เป็นไปตาม ที่เราคาดการไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดินวันนี้ แต่แผนวันนี้เบื้องต้นนะครับเรากลัวว่าจะมืด เราคิดว่า ถ้า 3:20 เนี่ย เรายังไม่ถึงตัวน้ำตกนะครับเราจะเดินกลับ
มันผ่านมาแล้วจุดชมวิวที่หนึ่งอะ เมื่อกี้ไงที่เราแวะอะ
จะไปไหม
ไม่ ไปน้ำตกเดี๋ยวไม่ทัน
30 เมตรเองจุดชมวิวที่2
บนเนี่ยเหรอ
ใช่
ไป
เราจะขึ้นไปจุดชมวิวที่2นะครับ ระยะทาง30 เมตรแต่จะนอกเส้นทางจากน้ำตก
ควร จะไปก่อน แล้วถ้าทันอะเราค่อยกลับมาแวะชมวิวไม่ดีเหรอ
แม่บ้านพูดดังๆครับคุณผู้หญิง
เราควรออกไปก่อน เราควรไปมุ่งหน้าน้ำตกก่อนไง
อ่าฮะ
แล้วขากลับอะถ้าเราทันอะเรา
ถ้าเราทันเราค่อยมาแวะจุดชมวิว
มันน่าจะดีกว่า
แต่ถ้าเราแวะจุดชมวิวแล้วเราเสียเวลาเราจะ
อาจจะไม่ทัน
ไปน้ำตกอ่ะโอเคงั้น เอา ท่านผู้ชมที่ติดตามเที่ยวไหนนอนนั่นมานะครับ ก็เอาตามนี้ครับ คุณผู้หญิงบอกว่าไปน้ำตกก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ทันก็ คือด้วยแผนแล้วเขาก็ไม่ใช่ช้างเท้าหน้าอะไรหรอกแต่มันมีเหตุผลไง ก็โอเคเชื่อเขาก็ได้สักครั้งหนึ่ง <laughs> เชื่อเขาสักได้สักครั้งหนึ่ง ไปน้ำตกก่อนนะครับ
ลงดีๆนะหน้าผาแก ถ้าตกไปก็
ตกไปหาผัวใหม่ โอเค ก็เดี๋ยวไปน้ำตกก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวด้วยเหตุผลประการทั้งปวงนะครับเราตั้งใจมา ต้องไป ที่เราตั้งใจมุ่งหมายไว้นะครับว่าจะมาน้ำตกแต่ว่าจุดชมวิว1 2 3เนี่ยมันเป็นตัวรองนะ ถ้าเราไปน้ำตก ไม่ถึงก็เหมือนกับว่าเรามาไม่ถึงขุนพะวอนะครับเราต้องมา มันจะอยู่ในความทรงจำเราไปอีกนานนะครับว่าเรามาไม่ถึง เราอยากจะมาซ้ำเพื่อให้เราถึงแล้วไอ้ที่ใหม่ที่เราที่จะไปที่ท่องเที่ยวเนี่ย มันก็ค้างเติ่ง เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องเอาให้สุดนะ ถึงมันจะแค่3 กิโลนะสำหรับคนอื่นคนร่างกายดีนะก็โอเคไม่เป็นไรเข้าใจ ก็เหมือนในทริปที่แล้วนะครับกับภูสวรรค์เนี่ย360 เมตรที่ประทับใจของผมนะ ผมประทับใจมากบางคนอาจจะคิดว่าโอ้ย360เอง แค่นี้เองหมูตู้มาก แต่สำหรับผมไม่นะครับผมนอนติดเตียงมาแล้วเป็นเดือนๆนะครับหลายเดือน แล้วผมก็ทำงานได้จน โอ้โห ขอขั้นตรงนี้ก่อน โอ้ย โคตรสวยเลย คุยอยู่ดีๆหันลืมตาขึ้นมาเห็น ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะแต่เดี๋ยวจะตัดต่อไปให้ดูโหน้ำตาซึมเลย มันฮะ ทั้งน้ำตาทั้งเหงื่อมัน โอ้มันมองแบบไกลสวยมากเห็นตัวเมืองน่าจะเป็น ตัวเมืองที่เราผ่านมานะเมื่อกี้นะอะไรนะ เรานอนพักที่ไหนนะที่เซเว่นอะ อำเภออะไรวะ อำเภอบ้านตากนะครับ มั่วเลยแม่ละมาดอะไร ถึงแม่ละมาดเลย โอเค แล้วก็ไปกันต่อนะแต่วิวสวยจริงๆครับ วิวสวยมากไกลมากเลยเดี๋ยวถ่ายดูช้าๆนะครับ อันนี้ดูกันแบบสดๆซิงๆเลยนะครับ ถ้าไม่รู้ว่าจะเห็นได้เหมือนที่ตัดต่อหรือเปล่านะครับพยายามรีบเดินหน่อยแล้วกัน ก็ เมื่อกี้คุยถึงไหนแล้ว เจอวิวแล้วตกใจร้องโอ้โหเลยเมื่อกี้ ไปกันต่อครับ ได้กำลังใจมาหน่อยนะครับกับวิวสวยๆสวยๆกันเลยทีเดียว ก็พูดถึงสำหรับคนอื่นนะครับที่300 เมตรเนี่ยมันหมูตู้สำหรับเขานะแต่ผมไม่นะผม ได้รับอุบัติเหตุมานะครับทำให้ต้องนอนติดเตียงนะครับขาผม หัก ตอนนี้กระดูกผมก็ยังไม่ติดนะครับ แล้วก็เอ็นข้อมือข้างซ้ายนะครับของผมที่ถือไอ้ไม้โวอยู่เนี่ย ขาดหมดเลย5 เส้น นะครับ กระดูกหน้าผมแตกผมต้องนอนโรงพยาบาล ผมนอนติดเตียงขยับไม่ได้เลยอยู่1 อาทิตย์ แล้วก็ขาหักอีก นั่งรถเข็น อยู่กับเตียงนะครับอีกหลายเดือนนะครับ คู่กรณี แพ้คดีอยู่นะครับ ผมไม่ได้ตังค์สักบาทไม่หนีไม่หนีไม่หนีไม่จ่ายเรื่องเราก็จะประมาณ แต่นั้นไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นคือผมกลับลุกขึ้นมาสู้นะครับ แล้วได้มาทำในสิ่งที่ผมชอบนะครับ ได้มาอยู่กับธรรมชาติที่ผมชอบ แม้มันจะเป็นภูสวรรค์จะเป็นแค่360 เมตรใกล้ๆนะครับแต่มันก็ชันมันก็สูง ท้ายผมคิดว่า คนอื่นขึ้นมาได้ผมก็เลยต้องขึ้นมาได้ อันนี้ก็เป็นการท้าทาย อีกครั้งหนึ่งต่อจากภูสวรรค์ ว่าเราจะทำได้ไหมแต่ตอนนี้มันก็เป็นอุปสรรคหน่อยหนึ่ง50-50เพราะเราเริ่มออกเดินช้านะครับตามกำหนดการแผนเนี่ยผมจะต้องออกเดิน ราวๆเที่ยง เราดันกลับเราช้าล่าช้าไป1 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับกับการออกเดิน อันเนี้ย ก็เลย คิดว่ามันได้ลุ้นนะครับ เห็นไหม ก็ยากลำบากนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร ขึ้นไปได้รับความสำเร็จไปพร้อมๆกันนะครับแต่ยังไม่รู้สำเร็จหรือเปล่าพูดไปก่อนแล้ว เดี๋ยวดูกัน ว่าจะถึงไหมนะครับ เส้นตายของเราก็คือ 3:20 นะครับ ถ้าไม่ถึงน้ำตกเราต้องกลับนะ คุณผู้หญิงไปสำรวจทางก่อนละ เธอยิ้มสวยๆให้ท่านผู้ชมเราหน่อยได้ไหม โอ้ ถ้ายิ้มเธอหมดแรงหมดแรง ทางขึ้นชันๆอีกแล้วนะครับ ในกล้องอาจจะไม่ชันนะ แต่จริงๆแทบคาน ก็ระหว่างทาง มีเรื่องเล่าระหว่างทางนะครับ เป็นการเล่าสดนะ กับชีวิตตัวเองพอขึ้นเนินที่หอบทีนะครับ วิวด้านข้างก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าต้นไม้มันบังกล้องอะ น่าจะได้สัก800 เมตร ใกล้จะ1 กิโลแล้ว เดี๋ยวให้ คุณผู้หญิงเช็คเวลาหน่อยนะครับ เธอกี่โมงแล้ว ฮะ บ่าย 2แล้วเหรอ เราเดินมาแล้ว40 นาทีนะครับ ตอนนี้เส้นตายของเราเหลืออีกชั่วโมง20 นาที เราต้องเผื่อเวลาเดินกลับนะครับ เดินกลับก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ทันนะ เพราะว่ามันเป็นภูเขาที่ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ ขึ้นไป ขึ้นไปแล้วก็ลง ลงไป แล้วก็ขึ้น เพราะฉะนั้นขากลับก็มีค่าเท่ากันนะครับไอ้ทาง ขึ้นตอนนี้จะเป็นขาลงของขากลับ แต่ทางที่เราลงมาเมื่อกี้ จะเป็นขาขึ้นนะ ก็จะสลับกัน แต่ตอนนี้ขึ้นยาวๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปเจอกันด้านหน้าอีกทีนะครับ ตอนนี้ พูดก็ไม่ค่อยจะไหวเดี๋ยวว่าแต่ พูดให้ท่านผู้ชมได้ชม ก็เดินตามเที่ยวไหนนอนนั่นกันมานะครับ ลุยเลยพวกเรา ในบ้านลุยไหม
ลุยเลยพวกเรา
ภูเขาและสายหมอกคือบ้านชั่วคราวของเราแค่มีมอไซค์คู่ใจก็สุขได้ทุกเส้นทาง
ไป หลังจากเมื่อกี้เดินมาสักพักนะครับ ก็มาเจอที่พักนะแต่ไม่รู้ว่าจะถึงจะถึง1 กิโลหรือยังนะครับ แค่นี้นะครับ ความสุขของเราคนเรามันไม่ได้มากมาย เดินมาไกลๆมาเจอที่นั่งเนี่ยมันก็เป็นความสุขแล้วครับ เราเห็นว่ามันเป็นความสุขเนาะแต่คนอื่นมองไม่เห็นนะครับ กับค่าของมันค่าของที่นั่ง เล็กๆน้อยๆอันนี้นะ ทุกที่มีเรื่องราว ที่นั่งตัวนี้ก็มีเรื่องราว กับเที่ยวไหนนอนนั่น กับความสุขเล็กๆน้อยๆแล้วสุขมันก็เกิดขึ้นเมื่อกี้มันก็ดับได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวพอเราหายเมื่อยหายเหนื่อย เราต้องพากจากมันไปเราก็ ต้องเกิดความทุกข์เล็กๆน้อยๆตอนนี้เรายังสุขอยู่กับมันนะครับ ธรรมดาครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป โอเค เดี๋ยวขออนุญาตพักสัก5 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวจะเดินทางต่อนะครับสู่น้ำตกขุนพะวอ ลุยเลยพวกเรา ลุยเลยพวกเราก่อน ตอนนี้ก็ น่าจะได้กิโลแล้วนะครับกิโลกว่าๆเนาะ พอดีเห็นวิวสวยๆก็นึกถึง ท่านผู้ติดตามมากับเที่ยวไหนนอนนั่นนะครับรับชมคลิปก็ได้ ขออนุญาตเก็บให้ดูนะครับวิวไกลสุดลูกหูลูกตานะตรงนี้เป็นเหวนะที่ยืนอยู่เนี่ยอันนี้เป็นเหวลงไปเลย ลึกเลย ครับ ก็เดินกันต่อนะครับ ทางมันก็จะชันๆ สลับไปตอนนี้เริ่มเงียบเหงาแล้วนะครับไม่ใช่ไม่ค่อยแล้ว ไม่เจอใครที่จะเดินตามมาหรือจะเดินสวนมาเลยนะครับ ตอนนี้ไม่เจอมานานแล้วนะครับหลายนาทีแล้วเป็นสักครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะ ยังไม่เจอผู้ใดที่จะเดินสวนกลับมาเลย ก็เป็น ทางลงยาวๆอยู่ ทางลงยาวๆขากลับก็จะเป็นทางขึ้นของเรานะครับ ธรรมชาติสมบูรณ์นะด้านซ้ายอุ๊ย โอ้ยสะดุด ด้านซ้ายก็จะเป็น เหวๆแต่ต้นไม้มันเยอะไม่น่ากลัวเท่าไหร่ มีผีเสื้อบินมาด้วยตลอดทางเลย แหมถ้าขาดีๆวิ่งแล้วเนี่ย
อยู่ในหัวใจธรรมชาติคือ sound system วันคืนไม่เคยเดินเติมไฟให้กับฝันเที่ยวในนอนนั้น
ตอนนี้ คุณผู้หญิง ตะโกนมาบอกว่าเหลือเวลาอีกแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา รีบเดินกันต่อนะ มา เดี๋ยวขออนุญาต พัก ทางกล้องไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ รีบเดินกันต่อนะ เจอกันด้านหน้านะมีอะไรสวยๆก็จะพยายาม ถ่ายให้ดูตลอดนะครับ กับเหตุการณ์อะไรต่ออะไรนะ ลุยเลยพวกเรา
ต้องตั้งใจเดินหน่อยนะ
ใช่ครับ ต้องตั้งใจเดินหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันนะ เจอจุดนั่งพักอีกแล้วนะครับอันนี้ขอผ่านนะ กลัวไม่ทัน ไปก่อนนะเพราะยังมีวิวสวยๆนะครับ คราวนี้เขามีป้ายนะ อย่าใกล้หน้าผา ตรงนี้ก็เป็นหน้าผาสวยๆสวยๆเลยนะ แต่ว่ามันดูเข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้อันตรายมีป้ายเตือนอยู่นะครับ โอเคไกลสุดลูกหูลูกตาไปกันต่อครับ ลุยเลยพวกเราไม่มีเวลาเยอะนะครับ ใครเกะกะเราก็แซงนะ ให้เขาถ่ายไปนะใครอยากถ่ายเรา เกะกะเราก็แซง
เที่ยวไหน นอนนั้นไม่ต้องมีแผนปล่อยใจไปตามฝันขี่ไปกับสอง
ทางชันๆชันๆเลยนะครับ
ไอ้หมอกคือบ้านชั่วคราวของเราแค่มีมอไซค์คู่ใจ
ทางชันตลอดแต่ว่าเดินง่ายกว่าภูสวรรค์นะ ภูสวรรค์เป็นขั้นๆแบบ บันไดไปเลยอันนี้ยังแบบพอก้าวย่างเดินได้
ไม่เคยเดินเติมไฟให้กับฝันเที่ยวให้นอนนั้น
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ด้านหน้า ลุยเลยพวกเรา ได้ยินเสียงน้ำตกนะแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
พักที่
อ้าวเผื่อจะได้หาใหม่ไง
ธรรมชาติ
หาภูเขาเดินยาวๆนึกถึงน่าจะลำบากตอนขากลับ
เหมือนเป็นเพลง
ลุยเลยพวกเรา
เที่ยวไหน นอนนั้นไม่ต้องมีแผนปล่อยใจไปตามฝันขี่ไปกับสองล้อภูเขาและสายหมอก